ค่ะ ลุงป้านะอาฝากมาให้หนูเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ๋อนี่มีเงินนะ
เป็นอะไรมันเป็นเปาวุ้นจิ้นเหรอ
พี่ว่าเหมือนตือโป๊ยไก่
ไม่ไปกัน
เอ้ย
น่ารักส่งท้ายเทศกาลตรุษจีน 2568 กันไปเลยค่ะ สำหรับเจ้าแฝดน้องโรร่า และน้องลิกก้า ลูกสาวและลูกชายของนักแสดงสาวแพตตี้อังสุมาลิน กับนักร้องหนุ่มแดนวรเวชซึ่งในปีนี้ก็ถือเป็นตรุษจีนครั้งแรกของน้องแฝด งานนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่รอช้า จับลูกๆใส่ชุดแดงแปลงโฉมเป็นอาหมวยโรร่า และอาตี๋ลิกก้า สุดน่ารัก รอรับอั่งเปาจากพี่ป้าน้าอากันไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ เฮ้ย
เป็นอะไรมันเป็นเปาวุ้นจิ้นเหรอ
พี่ว่าเหมือนตือโป๊ยไก่
ไม่ไปกัน เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยล้ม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 ยังนั่งไม่ค่อยแข็ง นี่หนู
ลุงป้านะอาฝากมาให้หนูเต็มไปหมดเลยค่ะ
อ๋อนี่ มีเงินนะ มีเงินอยู่นี่
มีกี่
มาดูสิอู้
โอ้
นี่ลูกดูนี่ดิ
โห
ดูนี่ดิ
น้องน่าจะยังไม่รู้จัก
แน่นๆเลยนะเป็นฟ่อนเลยนะลูก
ค่ะ ซินเจียอยู่อีซินี้มาใช้นะคะขอให้ทุกคนให้ร่ำให้รวยนะคะมีความสุขมากๆนะคะ อ๋อใช่ไหมคะพี่ลิก้าก็อวยพรทุกคนเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย หนูนั่งได้นานแล้วเนี่ย เฮ้ย
นั่งแล้วอ่ะโอ้โหนั่งต้อนรับตรุษจีนเลย
เออ
โอเค
ไงเขาอวยพรอยู่เขาอวยพรอยู่
อวยพร โอเค ลิก้าครับ
น่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้พ่อแดนของเราแซวว่าน้องลิก้าเหมือนตือโป๊ยไก่ได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ เฮ้ย
เป็นอะไรมันเป็นเปาวุ้นจิ้นเหรอ
พี่ว่าเหมือนตือโป๊ยไก่พี่ว่าเหมือนตือโป๊ยไก่
ไม่ไปกัน